พี่เอกพี่ กล้อง 50MP กับ 12MP เนี่ยมันต่างกันยังไง
50 เมกะพิกเซลกับ 12 เมกะพิกเซลก็คือ 50 ล้านกับ 12 ล้านต่างกันยังไง มีข้อดีข้อเสียนะ ต่างกันที่ความละเอียดแหละ ถ้าเกิดทุกคนเข้าใจอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็น 50 ล้านก็จะละเอียดกว่า 12 ล้าน อันนี้ทุกคนเข้าใจอยู่แล้ว ทีนี้ข้อดีของไอตัว 50 ล้านนะมันข้อดีก็เยอะกว่า อย่างเช่น ก็จะสามารถ crop และขยายได้ดีกว่า อันนี้คือเซ็นเซอร์ของกล้องในมือถือเราใช่ไหมทีนี้ตัวเนี้ยเห็นมันห่างๆใช่ไหมทุกคน แล้วก็อีกภาพหนึ่งก็คือ TT แต่ว่ากล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยถือว่าเท่ากันนะพี่เอกก็เขียนตัวอย่างไอ้สี่เหลี่ยมนี่เท่ากันนะห่างกับทีอันเนี้ย50 ล้านเปรียบเทียบนะทุกคนนะเปรียบเทียบอันนี้คือ 50 ล้าน อันเนี้ยคือ 12 ล้าน แต่ขนาดของเซนเซอร์เนี่ยเท่ากัน แต่เพียงแค่ว่าเซนเซอร์จะถูกซอยย่อยมากกว่า เพราะฉะนั้นตัวนี้จะสามารถเก็บรายละเอียดของภาพได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นตัว 50 ล้านเมกะพิกเซลที่มีความละเอียดสูงกว่าเนี่ยมันก็เหมาะกับการใช้งานในการที่จะเอาไปถ่ายความละเอียดสูงๆ แล้วก็เหมือนแบบเราไปใช้ในงานพิมพ์ใหญ่ๆอะไรเงี้ยที่แบบต้องขยายใหญ่ๆเงี้ยตัว 50 ล้านพิกเซลเนี่ยก็จะได้ดีกว่า แต่ทีนี้ข้อเสียของตัว 50 ล้านพิกเซลก็คือตัวความละเอียดสูงกว่าเนี่ยมันจะรับแสงได้น้อยกว่าตัว 12 เมกะพิกเซลความหมายคือว่ายิ่งเซลล์ของตัวรับภาพขนาดใหญ่นี่ขนาดใหญ่นี่ขนาดใหญ่ แล้วก็อันเนี้ยขนาดเล็ก ยิ่งมันมีขนาดใหญ่เท่าไหร่ มันก็ยิ่งรับแสงได้ดีกว่า แสดงว่าตัว 12 เมกะพิกเซลจะถ่ายในที่มืดดีกว่า แต่ตัว 50 เมกะพิกเซลจะถ่ายในที่มืดด้อยกว่านี่คือข้อดีข้อเสียมันนะ แต่ถ้าเกิดว่าชั่งน้ำหนักดูแล้ว จุดไหนที่เราใช้งานมากกว่า ก็น่าจะเป็น 50 เมกะพิกเซล 50 ล้าน เรามีโอกาสใช้งานมาได้เยอะกว่า ทั้งเรื่องความละเอียดไปขยายงานต่อได้ สรุปนะครับ 50 เมกะพิกเซล 50 MP เนี้ยจะได้ความละเอียดที่มากขึ้น เหมาะกับการใช้งานที่ต้องการคุณภาพสูง 12 ล้านพิกเซลจะใช้งานสะดวกกว่า เพราะมีขนาดไฟล์เล็กกว่า สะดวกประหยัดพื้นที่แน่ๆ และก็สามารถถ่ายในที่แสงน้อยได้ดี เพราะฉะนั้นคุณภาพของภาพที่เราได้มา มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเมกะพิกเซลเท่านั้น มันขึ้นอยู่กับหลาย ๆ องค์ประกอบ โดยเฉพาะขนาดของเซ็นเซอร์ ซอฟต์แวร์ประมวลผล และเลนส์ของกล้องด้วย เพราะฉะนั้นดูที่ปริมาณของตัว MP หรือเมกะพิกเซลอย่างเดียวไม่ได้ต้องดูอย่างอื่นคู่ประกอบกันด้วย